รีแม่งหนีได้หนีดีจริงๆคิดว่ามึงเป็นนักวิ่งหรือไงฮะ
โอ้โหนี่ขนาดวิ่ง20 ล้านเมตรต่อชั่วโมงนะเนี่ย
มันเกิดเรื่องอะไรอีกแล้วนี่แม่งเอ้ยไอ้สามตัวนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆละ
อีหมาเว
มึงก็ว่ามึงเท่สุดในกลุ่มอะโคตรโสโครกนายเท่ว่ะเพื่อนแม่งเอาใจไปเลยนอกนั้นกระจอกหมดเฮ้ยกูไม่ทนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เฟรดดี้ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อนผมติดบั๊กตอนนี้ผมกลายเป็น
แกกรี อยู่ไหนของเธอเนี่ยอยากได้ลูกอมไหมออกมาเอาเร็วดิ ได้กินอะไรวะ กลิ่นมันคุ้นเคลิน โอ้ยยาโอ้ยกินที่ชอบนี่เองโอ้ my god โอ้ยน่าจะอร่อยนะเนี่ย ไม่มีใครเห็นใช่ไหมนั้นเข้าไปไปสวบเลยงำงำงำ
ไอ้นั่นชีก้าทำอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคือ
เขาทำอะไรของเขา เธอทำอะไร
มันดูโสโครกมากเลยนะน่ะ เธอทำอะไรของเธออยู่น่ะ
นายกประยุทธ์มันก็ไม่สมควรกินขนาดนั้นนะแล้วไง
ตัดมันจะสิ เ
พิซซ่า
หุ่นยนต์ที่สวยที่สุดใช่ไหมฉันไม่ใช่คิดแพ้สักหน่อยนะ เธอคู่คนน่ะรักฉัน หรือเปล่า แม่ง
อาจจะแวบ ไหนเดินดูตรงนี้สิมีอะไรหรือเปล่า
เฟรดดี้มาทำอะไรจากห้องฉันเนี่ย
ไม่แค่มาหาเก็บหอยแถวนี้เฉยๆ
จะออกไปไหม
อ๋อชิบหายแล้วว่าไปหาหน่อไม้ก็ได้
เอ้ย
พิซซ่านะ
พิซซ่าอะไรมาคำน้อยตรงนี้มีแต่ตำมะคุงอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย โอ้ยมาเล่นเกมมาดูว่า
เอาแม่งมากันเต็มเลยไม่เศร้าแม่งละ วันต่อมา วันนี้วันคริสต์มาสไหนดูของขวัญที่ขอไปหน่อยซิได้อะไรแล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ของฉัน ของขวัญฉันเหรอเนี่ย คุณแม่งเอ้ยไม่ได้ดังใจเลยขอกีตาร์ดันได้ตุ๊กตาเนี่ยแล้วมันได้ยินผิดเลยเนี่ยแกไม่คลิกแม่งเลย
โอ้เป็นการเตะที่สุดยอดมากเลยเอาเด็กดื้อ อะไรมันลอยมาแล้วว่าอะไรก็ ช่วยด้วยฮอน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 ซอยเคยแน่ซอยเคยแน่โอ้
พลาดไป โดนหน่อย
ฮอนฮอนฮอน
ไม่ได้เลย เอ้ยแม่งเอ้ยเราเฮ้
ของขวัญกูไอ้เวน
อะไรเนี่ย